ว่าแต่เลินเล่อซะจริงเปิด cockpit ทิ้งเอาไว้แบบนี้ วิศวกรของสหพันธ์ดูจะไม่รู้จักสนามรบเอาซะเลย พร้อมใช้งานได้ซะด้วย โอ้ มี Energy Gain สูงกว่าถึงห้าเท่า ไหนขอลองหน่อย มีวิธีควบคุมน่าสนใจที่แตกต่างจากแซก อืม ส่วนหัวไม่ได้เป็นแค่ camera center แต่เป็นป้อมปืนด้วย ชื่อว่า gundam ชื่อหยาบสมเป็นพวกสหพันธ์ Auto Balancer เหมือนกับของแซกเลย ไหนยืนให้ดูหน่อย เนี่ยเหรอ
หัวหน้าช่าง mobile suit ของฝ่ายเรากำลังโจมตีพวกเดียวกันอยู่ครับ
โจมตีเหรอ หมายความว่ายังไง ใครอยู่ใน cockpit กันนะ
กระสุนหมดเร็วมากใช้การไม่ได้ ไหนจะต้องรอปากกระบอกเย็นลงอีกยิงต่อทันทีไม่ได้ ขืนยิงสุ่มสี่สุ่มห้าโคโลนีจะเสียหายเอา ไม่มีอาวุธสู้รบประชิดบ้างเหรอ นี่สินะ การต่อสู้ mobile suit ครั้งแรกบนประวัติศาสตร์ กลับจบลงอย่างน่าผิดหวัง